I am the voice of the voiceless.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Garena RoV กันอีกครั้งครับวันนี้มารีวิวอีกหนึ่งตัวละครครับที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่นั่นก็คือนี่ครับ Payna ครับผม ก็ เพิ่งเพิ่มมาสดๆร้อนๆครับ เหมือนกับ นะถ้าผม ดูแล้วเหมือนเอนชาเลสนะครับใน .a นะครับตัวนี้ สวยทีเดียวครับ ไปดูเนื้อเรื่องครับนี่ครับใครสนใจเข้ามาอ่านครับ ค่าสถานะ พลังชีวิตก็ค่อนข้างน้อยครับ 3,200 ครับ โอ้แต่เกาะเยอะนะ96เลยนะครับ พลังโจมตี159ผม มานา470ครับไอเทมแนะนำครับผม อันแรกครับ ก็นี่ครับ ไวทูนักแรดนะครับ ก็หลังจากสังหารหรือช่วยเหลือครับจะฟื้นฟูมานาครับ ส่วน รองเท้านี่แล้วแต่สถานการณ์นะครับจะเป็น Sonic Boot นะครับ หรือว่า เกียวออฟเกเวตนะครับก็ได้ครับตอนนี้ ถ้าใครเจอสายพวกตีกายภาพก็นี่ครับ Sonic Boot นะครับ เจอสายเวทเยอะๆก็เกียวออฟเกเวตนะโลครับ นี่ครับ ก็ เอนเตอร์ไลออนนะครับ แบ็คเลอร์นะครับฟื้นฟู พลังชีวิต 60% ครับแล้วก็บวก1,000พลังชีวิตนะครับ แล้วก็ เพิ่มความเสียหาย 5% แล้วก็อัตราการหลบหลีกนะครับ 10% นะให้กับเพื่อนของเราครับ นะอันนี้ 40 level ครับผม บวก140 พลังเวทครับ แล้วก็บวกความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ จะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของเป้าหมายลงครับเมื่อโจมตีนะครับ อันนี้ก็ Soaring Aura นะครับ ลดเกราะ นะครับของศัตรู ลงครับ อันนี้ก็เป็น Shield of Loss นะครับลดความเร็วของศัตรูลง นะครับ แล้วก็ที่แนะนำครับ ไอเทมพวก ถ้าใครจะเล่นเป็นสายโจมตีก็เน้นพวกเจาะเกาะเจาะเวทไปเลยครับ <laughs> อันนี้ พอดูจาก skill แล้วนี่น่าจะเล่นได้นะครับ skill มันแรงครับแรงมากด้วย อีกอันหนึ่งก็คือนี่ครับเอซิทันกอรี่ครับผมเมื่อตายจะฟื้นนะครับอันนี้เป็นไอเทมที่ แนะนำมานะครับ
Brace yourself.
ก็ไปดู skill อันนี้ก่อนครับ
Spring is coming.
ว่าเป็นยังไงนะครับ skill ติดตัวครับผม เมื่อ Payna ครับ โดนโจมตีได้รับความเสียหายครับ Payna จะโจมตีสวนกลับนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายทางเวทนะครับ200นะครับ แล้วก็ลดความเร็ว ของศัตรูลง 90% นะเป็นเวลา1วินาทีนะครับ skill นี้จะทำงานทุก10วินาทีนะครับ แล้วก็ skill หนึ่งครับ Payna ครับ จะใช้เวทครับฟื้นฟูพลังชีวิต 30 หน่วยนะครับ ให้กับตัวเองแล้วก็ฮีโร่พันธมิตรที่อยู่รอบๆนะครับ โดยที่เป้าหมายจะต้องเสียพลังชีวิตไปมากกว่า 8% ครับ พร้อมกับเพิ่มความเร็วในการโจมตี 25% ครับเป็นเวลา 3 วินาทีครับ ถือว่าดีนะครับ skill นี้ skill ที่ 2 ครับ Payna นะครับ จะปล่อยนกนะครับ ออกไปโจมตีนะครับ ศัตรูครับ ในระยะทางนะครับ ทิศทางที่เรากำหนดครับผม โดยที่จะสร้างความเสียหาย 200 ครับ แล้วก็ stun ศัตรูชั่วขณะ นะครับ โดยจะโจมตีสูงสุด 6 ครั้งนะครับ ที่เป้าหมายเดียวครับ แต่ถ้าเป้าหมายมาเป็นกลุ่มนี่มันจะชิ่งนะครับ ตัวนี้ชิ่งไปชิ่งมา ถ้า 2 ตัวก็จะชิ่งกันอยู่ 2 ตัวนะ ถ้า 4 ตัวก็ชิ่งไปชิ่งมาอย่างนั้นแหละครับ โดยที่สูงสุด 6 ครั้งนะครับ ตัวนี้ สามารถตอดเลือด creep ได้นะครับ อันนี้นะครับ ดัน creep ได้ดีทีเดียวนะครับ skill ultimate ครับ ก็ Payna ครับจะสร้าง barrier ป้องกันให้แก่พันธมิตรนะครับ รอบๆนะ200 หน่วยนะครับ แล้วก็ สร้างความเสียหายทางเวทนะครับให้กับศัตรูที่อยู่ รอบๆเป็นวงกว้างนะครับ รอบๆตัว Payna นะ250 นะครับ ทุกๆ 0.5 วิครับ โดยศัตรูที่อยู่ในระยะเกินนะครับ 2 วินาทีนะครับ จะติด stun เป็นเวลา 1.5 วินาที ก็สรุปครับตัวนี้ครับ เป็นตัวที่ ดู skill แล้วดีในการเล่น teamfight มากครับ นะจังหวะอจังหวะนี่ครับช่วยทีมได้เยอะครับ skill ทุก skill ช่วยทีมได้เยอะครับ แถมแรงด้วยครับ อาจจะผันตัวไปเล่นเป็นตัวฆ่าได้นะเวทสามารถฆ่าได้ด้วยครับ ตัวนี้ เวทมันแรงมากครับ โดยเฉพาะ ultimate นี่บวกกันอยู่ครับนะถ้าศัตรูอยู่ใน ระยะ skill เนี่ย โดนหนักนะครับ แถมถ้าอยู่เกินเนี่ยโดน stun 1.5 วิสร้างความได้เปรียบให้ทีมเรา จังหวะอ๋อเลือดเพื่อนเราน้อยก็ skill หนึ่งก็โอ้ เพิ่มเพื่อนแถมเพิ่มความเร็วในการโจมตีเพิ่ม ฮิวให้เพื่อนนะ แถมเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับโอ้โห ถือว่า นะ ตัวนี้เหมาะสำหรับการเล่นทีมมากครับอ teamfight นะครับ แถม skill 2ก็สามารถดัน creep กดศัตรูด้วยครับศัตรูมา2ตัวนี้ยิงใส่นี่ชิ่งกันอยู่นั่นแหละ <laughs> ไปดู Challenger Skill ดีกว่าครับ ก็สำหรับ Challenger Skill ครับที่แนะนำนะแน่นอนครับ Sprint ครับแน่นอน อันนี้ หลายๆคนก็น่าจะรู้จักดีครับวิ่งเร็วนะครับ <laughs> จังหวะเข้าจังหวะออก Payna ค่อนข้างวิ่งช้านะ แล้วก็ฮิวครับผมอันนี้ก็ถือว่าช่วยเพื่อนร่วมทีมไปอีกนะครับ เวลาบวกครับโอ้โหทำให้เพื่อนร่วมทีมตายยากอีกนะครับ อันนี้ แล้วก็ blink ครับผมอันนี้ ก็น่าจะรู้จักกันดีครับ ใครที่เวล 19 นะครับ สามารถใช้วิ่งได้ Execute นะครับ ไม่ใช่ Flicker นะครับ ต่อไปก็คือ Execute อันนี้ก็คือ damage ครับ เอาไว้ปิดเกมครับ ตัวนี้ที่ ทีมอครับทำ damage ช่วยเพื่อนอีกแรงหนึ่งนะ อาจจะเพิ่มๆอาจจะฆ่าได้ด้วยครับตัวนี้นะครับ ไป เราไปลองเล่นกันดูดีกว่าครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับผม ไปลุยครับผม ขอกลางแล้วกันครับ
By the light of the moon.
นะมากับยอนครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไงครับ อันนี้
Spirits of the wood, guide me.
ไปล่างดีกว่า ยอนเก็บเวลไว้ครับ เผื่อเขาดันได้ครับ ขโมยก็เจอยอนอีก เอาเข้าไป ดึงแม่นๆล็อก <laughs> ดึงแม่นมาก
Tread lightly in the sacred grove.
ระยะยิง ก็ ไกลพอสมควรนะครับ
I am the master of this domain.
ตอนนี้ก็เคลียร์คีย์ไปก่อนครับ
By the light of the moon.
โอ้ยอนไม่ออกจากป้อมเลยว่ะ เอานี่ไง เคาน์เตอร์มา <laughs> เอาเดี๋ยวเรา skill เรามีดีอยู่แล้วครับ ทีมเราโดนไปก่อนครับ
Spirits of the wood, guide me.
โอ้โห โดนยิงแบบ ดึงมา ดึงมา ไม่ทัน ฮิวก่อนครับผม นิดเดียว ฮิวก่อน ฮิวก่อน รู้สึกว่าปัตเตอร์จะออกเลนนะครับ นี่ครับ นี่ไงหนึ่งตัวครับ นี่ครับ double tap เราได้ฆ่าไปครับ
You have been defeated. An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
ทีมเราเสียป้อมครับ
Life always finds a way.
แต่ว่า score kill เราได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่
I am the master of this domain. By the light of the moon.
คือการสตันแล้วครับ แต่ว่า เนี่ย ไม่ได้กินหรอกหนู <laughs> มีชิ่งด้วยครับ skill 2เหมาะสำหรับ ทีมจริงๆกลางรู้สึกว่าจะเยอะครับไปช่วยกลางดีกว่า
Spirits of the wood, guide me. Your team has destroyed a tower. Ultimate. Take a nap.
ไม่ทันครับ นิดเดียวครับ ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน หิวครับ หิวเพื่อนนั่นแล้วครับ
Tower has been destroyed. Tread lightly in the sacred grove.
เรียบร้อยครับ ทีมเรา สัตว์ป้อมไหมครับ ตอนนี้
Destroyed a tower.
นี่ไง
Feel better?
นี่เรียบร้อยครับฆ่าไปครับ เดี๋ยว นี่แน่ ถอยกันครับ แป๊บหนึ่งนะครับ skill ยังไม่ทำงาน นี่เรียบร้อยครับ นี่ฮิวเพื่อนครับ ถือว่าเยี่ยมเลยทีเดียว นี่ครับเรียบร้อยครับ นี่ เก็บไปครับ อ๋อทีมดีนะครับนี่ <laughs> ฮิวครับ วิ่งฮิวครับ
We are all
ถ้าใครเคยเล่นเอนชาเลสนะครับ ในโดต้านี่ค่อนข้าง น่าจะคุ้นครับ เหมาะสำหรับเล่นทีมนะครับตัวนี้
An ally has been defeated. Nature's grace.
นี่แน่ฆ่าได้ครับ
Defeated an enemy.
เฮ้ยถอยถอยถอยก่อนถอยก่อน แป๊บนึงถอยก่อน แหมเราจะเล่นมันเป็น carry เลย <laughs> ถอยก่อนถอยก่อนนะ
I am the master of this domain. Feel better?
นี่ครับวิ่งฮิวเพื่อนครับ ช่วยเพื่อนก่อนครับ นิดหนึ่ง skill ก็ถือว่าแรงนะครับ แรงดีทีเดียว นี่ครับฮิวได้ครับ ไม่ทันครับไม่ทัน
By the light of the moon.
ไม่ทันไม่ทัน ถอยก่อนครับ นี่ช่วยเพื่อนครับนิดเดียว เรียบร้อยไปครับหนึ่งตัว นี่ไง เรียบร้อยครับ ทีมเรา เฮ้ยถอยถอยถอย วิ่งครับถอยครับ ไม่ทันครับ ไม่ทันครับผม อย่าคิดครับอย่าคิด <laughs> คิดว่าจะได้ฆ่าครับ เก็บไปได้ครับ ถือว่าเป็นตัวอทีมที่ดีทีเดียวนะครับ ช่วยทีมได้เยอะครับตอนนี้
We are all part of a greater whole.
อันตีแรงด้วยนะ <laughs>
Nature's grace.
เรียบร้อยครับ นั่นแหละครับ นี่ครับ ดันคีปก็ได้นะครับ skill หนึ่งไอ้ skill สองนะครับ เอาป้อมครับ พี่
Spirits of the wood, guide me.
ทีมเราเข้าป่าฟาร์มนะครับ <laughs> ถ้าดึงแม่นนี่มีสิทธิ์
By the light of the moon.
ถอยกันครับ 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 ถอยกัน โดนลุมครับ ถอยกัน ถอยกัน ถอยก่อนครับ ไม่ได้ครับ ห้าตัวนะฝั่งนั้น นี่ครับ นี่ไง เรียบร้อยครับหนึ่งตัวสองตัว ไงล่ะ เก็บหมดเลยครับผม โอ้โห skill ถือว่าแรงดีทีเดียวครับ เป็น carry ไปเลยดีกว่า แบบนี้ บุกครับผม เอาป้อมครับ ใครบอกว่าเป็น sup เนี่ยไม่แน่นะครับ ตัวนี้อาจจะแปลงเป็น carry ได้ครับ
By the light of the moon.
ลุยครับ ป้อมเลย นี่ครับ ก็ไม่ถือว่าน่าเกลียดนะครับเรา บางครับโดนลุม <laughs> ค่อนข้างบางครับ เก็บป้อมไปได้หนึ่งครับ assist 13
Your team has destroyed a tower.
อันเตนี่ค่อนข้างแรงครับแต่ว่า ต้องอยู่ในวงนะ
Life always finds a way.
<laughs> skill หนึ่งช่วยเพื่อนตอนบวกได้ดีครับ skill หนึ่ง skill สองครับ แล้ว damage แรงด้วยแบบชิ่งด้วยนะครับ ชิ่งได้ถึง6ครั้งถือว่า ดีครับเยี่ยมเลย ตอนนี้ ไม่แน่ว่าจะเป็น
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
น่าเรียบร้อยครับหนึ่งตัวนี่ครับ มาช่วยเพื่อน ทันครับ <laughs> ลุยครับ ลุยต่อครับ เอาป้อมดีกว่า ใช่ปะ เนี่ยป้อมเราก็ไม่ชนะครับเกมนี้มันเกมดันป้อมครับผม <laughs> นี่ครับ
We are all part of a greater whole.
นี่ไง นี่ครับเรียบร้อยครับ
Bully. So mean.
เรียบร้อยครับ
Has been defeated.
แล้วก็ จบเกมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับPaynaครับผม ถือว่าเป็นตัวที่ออไฟได้ดีอีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่ากึ่งสนับสนุน skill แรงเอาเรื่องนะครับตัวนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามกดไลค์ subscribe กันทุกคนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับผม